กลับมาคัดข่าวดีกันต่อนะคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่อยากจะเตือนภัยทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงตัวเด็กเองด้วยจากกรณีที่มีข่าวเด็กอายุสองขวบกินของเล่นที่มีลักษณะเป็นน้ำเข้าไปแล้วก็เกิดอันตรายนะคะอาการสาหัสรวมไปถึงเรื่องของเล่นอันตรายต่างๆที่ก็มีคำถามตามมาอยู่เสมอว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะซื้อของเล่นแบบนี้ประเภทนี้มาให้ลูกเล่นทำไมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปถามความเห็นของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถึงเหตุผลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อของเล่นตามท้องตลาดกันค่ะ
คือว่าหนึ่งคือถ้าลูกสนใจที่จะเล่นแต่ก็คือซื้ออันนั้นคือสองคือความทนทานเราก็ต้องดู
ก็ดูมันจะมีมอกที่เป็นตาสัญลักษณ์เป็นบางตัวค่ะ
ดูอันที่มันเหมาะสมกับพัฒนาการของน้องอะค่ะแล้วก็ดูวัสดุของมันนะคะ
ถ้าเป็นของแปลกๆเงี้ย คงไม่ให้เล่นให้เล่นอย่างอื่นแทนเงี้ย
เราไม่รู้ว่าเขาทำมาด้วยสารอะไรนะก็กลัวเด็กเอาไปใส่ปากมั่งอะไรมั่งเงี้ยเราก็ไม่กล้า
ที่ใส่ไปในน้ำแล้วก็พองตัวขึ้นมามันอันตรายเราไม่รู้ว่าอันตรายกับลูกเราไหมและเด็กคนอื่นนะคะที่เด็กที่เล็กกว่าที่เขาไม่รู้เรื่องจะไม่ค่อยซื้อให้เล่นนะคะ
หลังจากทีมข่าว Family News นะคะลงพื้นที่สำรวจการตัดสินใจเลือกซื้อของเล่นให้กับลูกหลานแล้วพบว่าผู้บริโภคหลายคนเลือกซื้อของเล่นโดยพิจารณาถึงประโยชน์และก็ความปลอดภัยเป็นหลักค่ะแต่ก็ต้องมีรูปลักษณ์และก็สีสันที่สามารถดึงดูดความสนใจของเด็กได้ที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยสำหรับของเล่นแปลกๆนะคะผู้ปกครองส่วนใหญ่เลี่ยงที่จะซื้อให้กับลูกหลานเล่นเพราะว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยแต่เมื่อเด็กๆมีโอกาสซื้อของเองเด็กๆก็อาจจะแอบซื้อมาเล่นโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทันสังเกตและสุดท้ายก็ตกอยู่อันตรายเหมือนในข่าวต่างๆค่ะ ซึ่งของเล่นที่เด็กสองขวบนั้นรับประทานเข้าไปนะคะหลังตรวจสอบแล้วแพทย์ก็ออกมาระบุนะคะว่ามีสารปนเปื้อนที่อันตรายต่อทุกอวัยวะภายในของตัวเด็กเลยค่ะและก็ยังติดเครื่องหมายมอก.ปลอมอีกด้วยนะคะซึ่งของเล่นที่เป็นอันตรายจะมีลักษณะแบบไหนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องถามเลยว่าเคยพลาดท่าซื้อให้กับลูกเล่นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับลักษณะของเล่นอันตรายที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจคิดไม่ถึงแล้วก็ซื้อมาให้เด็กเล่นนะคะโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่าสามขวบอันดับแรกก็คือของเล่นที่มีชิ้นชิ้นเล็กกว่า สามจุดสองคูณหก เซนติเมตรเพราะจะทำให้อุดตันทางเดินหายใจของเล่นมีสายยาวกว่า ยี่สิบสอง เซนติเมตรเพราะจะทำให้รัดคอเด็กของเล่นที่มีช่องรูไม่เหมาะเพราะว่าจะทำให้นิ้วติดมือรวมไปถึงของเล่นลูกกระสุนของแหลมคมของเล่นเคลื่อนที่เร็วของเล่นที่ติดไฟได้ง่ายรวมถึงของเล่นที่ระเบิดได้และของเล่นที่มีเสียงดังกว่า หนึ่ง ร้อยสิบ เดซิเบล เพราะจะทำลายเซลล์ประสาทการรับเสียงนั่นเองค่ะซึ่งที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเก็บของเล่นอันตรายปนเปื้อนสารเคมีนำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากประเทศจีนแล้วหลายครั้งนะคะแต่ก็ยังมีสินค้าวางขายเกลื่อนท้องตลาดบ้านเรารวมถึงทางอินเทอร์เน็ตด้วยทั้งลูกโป่งวิทยาศาสตร์และเบบี้คริสตัลนะคะหรือว่าของเล่นชนิดพองตัวเมื่อแช่น้ำซึ่งล้วนไม่ได้รับอนุญาตใช้เครื่องหมายมอกและอย.แทบทั้งสิ้นแต่ก็ยังคงลักลอบจำหน่ายในบ้านเราอยู่ค่ะ
สารพวกนี้ก็พอๆกับไอ้พวกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำล้างท่อน้ำยาล้างท่อพวกเนี้ยเวลาเด็กกินเข้าไปเนี่ยเออมันก็จะกัดเนื้อเยื่อ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเป็ดเหลืองลอยน้ำนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกของศิลปินชาวดัชที่เคยลอยอยู่ในแหล่งน้ำของหลายประเทศล่าสุดก็ไปลอยแล้วนะคะอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ไปดูกันเลยค่ะ เป็ดยางยักษ์สีเหลืองตัวนี้นะคะเป็นผลงานของนายฟลอเรนไตโฮฟมันศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์นะคะถูกนำไปจัดแสดงไว้กลางทะเลสาบซอกชอนในกรุงโซลของเกาหลีใต้ก็สร้างความประหลาดใจและก็ตื่นเต้นให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเป็ดยักษ์สีเหลืองตัวนี้สูง ห้าสิบสี่ ฟุตหนัก สามร้อย กิโลกรัมเคยจัดแสดงมาแล้วหลายแห่งทั่วโลกทั้งที่ฮ่องกงนครซิดนีย์และเมืองพิตสเบิร์กนะคะโดยเจ้าเป็ดยักษ์จะจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวและชาวเกาหลีใต้ได้ยลโฉมที่กรุงโซลจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ประเทศอังกฤษนะคะหอศิลป์ในกรุงลอนดอนได้นำภาพเขียนที่เป็นรูปเหมือนตัวเองของปิกัสโซมาจัดแสดงหลังจากที่ไม่ได้นำมาแสดงต่อสาธารณชนมานับร้อยปีแล้วค่ะ หอศิลป์แห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักรได้นำรูปเหมือนตัวเองของปาโบลปิกัสโซจิตรกรชื่อก้องโลกชาวสเปนที่ยืมมาจากนักสะสมคนหนึ่งมาแสดงในนิทรรศการที่ชื่อว่า Selfรูปเหมือนตัวเองนี้มีชื่อว่าโยปิกัสโซนะคะได้หายไปหลังจากที่รูปถูกสร้างสรรค์ขึ้นไม่นานและก็เพิ่งจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อประมาณ สิบสอง ปีก่อนโดยพบว่าติดอยู่หลังภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งปิกัสโซเขียนรูปนี้ตอนที่เขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนิทรรศการนี้จะนำภาพของปิกัสโซมาจัดแสดงพร้อมภาพ Self Portrait ของฟรานซิส เบคอนจิตรกรอังกฤษเชื้อสายไอริช เดเมียน เฮิร์สจิตรกรอังกฤษและเจฟ คูนส์จิตรกรอเมริกันนะคะโดยจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคัดข่าวดีคุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวดีๆแบบนี้มาหาเราได้หลายช่องทางช่องทางแรกที่อีเมลนะคะส่งกันเข้ามาเลยที่ ทรี แฟมิลี่ นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ส่วน ไลน์ Search ไอ ดี ทรี แฟมิลี่ นิวส์ ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมจะสามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Krobkruakao ดอท คอม วันนี้ดิฉันธนสร อมาตยกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ